Powerintown ยินดีต้อนรับ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆ
สวัสดีครับ ร้าน Powerintown วันนี้นะครับ เรามาสลับไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ไปใช้งานขณะที่อีกฝั่งหนึ่งยังชาร์จอยู่ หรือเราจะตัดการชาร์จแล้วไปใช้งานอย่างเดียวเลยก็ได้นะครับ โดยใช้เบรกเกอร์ DC หนึ่ง คู่ครับ หรือถ้าหากต้องการบายพาสไฟไปทั้งเส้นนะครับ เราสามารถใช้คัตเอาต์หลังเต่าหรือคัตเอาต์สองทางได้เหมือนกันครับ กรณีประยุกต์ใช้เบรกเกอร์ทำตามนี้ครับ อันนี้เป็นสายจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มาจากบนหลังคา เราเข้ามาที่เบรกเกอร์ ตัวนี้ก่อน ตัวขวา แล้วเสร็จแล้วผมก็ tap ออกมาเข้าตัวซ้ายด้วยนะครับ เพื่อไว้เลือกใช้งานอีกครั้งหนึ่ง คือ main หลักๆเนี่ยเราใช้กับ charger เราก็จะโค้ง สายเข้ามาเข้าที่ charger ช่องชาร์จอยู่แล้วนะครับ ช่องแผง ก็อย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยผมจะสำรองไว้สำหรับต่อตรง บางทีก็ใช้กับหลอดไฟ บางทีก็ใช้กับพัดลมนะครับ ซึ่งไม่ได้ใช้จากช่องโหลดจาก charger คือเราจะปล่อยตัวนี้ไป เพราะว่าบางทีไฟมันเหลือ ก็ถ้า ใช้วิธีนี้เราสามารถเปิดคู่กันได้นะครับ อันเนี้ยเปิดคู่กัน ตัวเนี้ย พอผมยกปั๊บไฟ บนหลังคาติดนะครับ ไว้ใช้กลางวัน พัดลมติดก็คือหารไป ส่วนชาร์จก็ยังชาร์จอยู่ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเออเราต้องการไปใช้กับปั๊มน้ำที่เป็นแบบต่อตรงนะครับ ต่อตรงจากแผงโซลาร์เซลล์ ผมก็จะดับว่ายังไม่ต้องชาร์จ อ่ะ ดับตัวนี้เพื่อให้ตัวเนี้ยทำงานอย่างเดียว นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง เดี๋ยววงจรชาร์จมันก็จะหยุด พอหยุดปั๊บนะ เราก็จะใช้ไฟจากฝั่งนี้อย่างเดียว ไปใช้งานกับปั๊มน้ำสูบน้ำเข้าแท้ง พอน้ำเต็มปั๊บเราค่อยมา ค่อยมา off ตัวนี้แล้วค่อยยกตัวนี้ต่อวิธีนี้มันสามารถเปิดคู่ได้ คือ ทั้งชาร์จด้วยแล้วก็ใช้ด้วย อ่า จะเป็นแบบนี้ครับ ก็ไปเลือกใช้ประดิษฐ์กันนะครับ นี่ผมเอามาแนะนำไว้เฉยๆ ขอบคุณครับ
ลูกค้าสามารถดูสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท powerintown ดอท คอม มีราคาและวิธีการใช้งานอย่างครบครัน หรือแอดไลน์ได้ที่ แอท พาวเวอร์ จุด อินทาวน์ สินค้าจัดส่งถึงหน้าบ้าน เก็บเงินปลายทาง